สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องงานตะวาเนาะ ตี้ว่าไปอู้เรื่องงานนี่เนาะ ก่อนอื่นก็จะขอบอกก่อนว่า มีคนถามว่า ยังบ่หื้อผัวสอนก๋านเรียนภาษาเดนมาร์ก หรือว่าสมศรีบ่ได้ไปโรงเรียนเหรอ สมศรีไปโรงเรียนเจ้า ก็อย่างตี้บอก สมศรีก็บอกมาบ่ฮู้กี่รอบแล้วนะว่าสมศรีไปโรงเรียน แต่แต่ก่อนนะมันสอนแค่ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็คืออาทิตย์นึ่งมันสอน 4 ชั่วโมง ไป 2 วัน แต่ก็วันละ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็คือได้เรียนแค่ชั่วโมงเกิ่ง แหมเกิ่งชั่วโมงเปิ้นหยุด คือ pause หรือว่าพักไอ้เนี่ย หยุดพัก 15 นาทีต่อชั่วโมง แต่ก็มันก็ได้เรียนแค่ชั่วโมงเกิ่ง นักเรียนมี 20 คน มันก็เลยบ่ฮู้เรื่อง มันเหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์ แต่ก็ แล้วสมศรีก็เลยไปเรียนได้แค่ 2 ปี๋เหมือนกั๋นนะ สมศรีไปอะ ไปหื้อเฮาเหนื่อยบ่ดายนะ มันบ่ฮู้เรื่อง แล้วอย่างยามเรียนกับสามี ก็อย่างสมศรีก็เกยบอกมาหลายครั้งแล้ว แต่ก่อนน่ะ ใหม่ๆ อะ คุณสามีเปิ้นเป๋นโรคซึมเศร้า เวลาเฮาไปถามอะหยังเปิ้นอะ ขนาดก๋านบ้าน ครูหื้อก๋านบ้านมาลงมาเรียนแต่ก็ สมศรีไปถามคุณสามีนะ เธอสอนก๋านบ้านฉันหน่อยได้ไหม รอ 15 นาทีได้ว่ะ รอ 10 นาทีได้ว่ะ เฮาจะไปบังคับเปิ้น เธอต้องสอนฉัน เหมือนคนไทยบ่ได้ ฝรั่งอะ อันนั้นคือเปิ้นไปทำงานนอกบ้านมาแล้ว เปิ้นกลับมาเป๋นเวลาส่วนตั๋วของเปิ้น ฝรั่งแต่ละคนมันเหมือนกั๋นนะ อันนั้นมันสมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้แกบ่เป๋นแล้วไง แต่ก่อนน่ะ แกเป๋นโรคซึมเศร้าไง แกก็เลย เวลาเฮาจะเปิ้งเปิ้นอะ เฮาต้อง แกบ่เหมือนเดี๋ยวนี้ไง เดี๋ยวนี้แกทำหื้อทุกอย่าง หันก่อ ซักผงซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน แกเยียะหมดเดี๋ยวนี้ เพราะแกหายจากซึมเศร้าแล้ว แต่ก่อนแกบ่เยียะหยังเลย แกบ่ยุบบ่จับบ่หยังเลยนะ คุณสามี แล้วเยียะหยังอู้ภาษาเดนมาร์ก สมศรีกับสามีอู้ภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ต๋อนแรกแล้ว แล้วอยู่ตวยกั๋นก็เป๋นอย่างเงี้ย ถามว่าทะเลาะกั๋นว่า ใหม่ๆ อะทะเลาะกั๋น สมศรีก็เกยเล่าหื้อฟังแล้วนะว่าใหม่ๆ อะทะเลาะกั๋นมาก เพราะว่า ก็อย่างตี้บอก เวลาเฮาเดินไป เฮ้อ แกสอนก๋านบ้านน่ะ เธอสอนก๋านบ้านฉันหน่อยได้ไหม เธอรอ 10 นาที รอ 15 นาทีอะ แล้วเฮาเป๋นเมีย เฮาจะรอบ่ บ่มีใผรอหรอก อี่สมศรีเดินหันหลังกลับเข้าห้องไปเลย จบ ถ้าเอาไปยืนต่อล้อต่อเถียงก็จะทะเลาะกั๋นแหม ใจ้ก่อ เฮาก็เลย บ่ต่อล้อบ่ต่อเถียงก็คือจบค่ะ นั่นแหละ ผัวกับเมียมันสอนกั๋นได้นะ เพราะว่ามันเป๋นบางกู้เนาะ มันเหมือนสมัยนี้ แต่ก่อนน่ะ คุณสามีแกเปิ้งแกบ่ได้ สมศรีต้องบอกแล้ว กว่าสมศรีจะมาถึงวันนี้นะ มันบ่ใจ้เรื่องง่ายๆ ถ้าใผได้ฟังเรื่องเล่าชีวิตสมศรีเนาะ มันบ่ใจ้อยู่ในเรื่องเล่าก็มี เพราะว่ามันอยู่ในไลฟ์สดก็มีเนาะ สมศรีก็ <coughs> เพราะคุณสามีแกบ่หยุบบ่จับบ่หยังเลยนะ สมศรีทำเองหมด นั่นแหละภาษาสมศรีถึงฮู้ สมศรีก็ตั้งนั่งถ้าไปทำงานอย่างเดียวแต่ก่อนน่ะ เอาไปวิ่งเข้าไปหาสามี บอกหื้อแกจ้วยสอนภาษา แกบ่จ้วย ก็คือหันหลังกลับ เพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้า เขาเครียด แต่เมินนะ แต่ก่อนตี้แต่งงานใหม่ๆ นะ แต่เดี๋ยวนี้บ่เป๋นแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้แกก็บ่ได้กิ๋นยาซึมเศร้าแล้ว แกก็บ่เป๋นแล้ว แกก็จ้วยสมศรีทุกอย่าง หันก่อ จ้วยทำความสะอาดบ้าน จ้วยยาหั้นยานี่ แกดี แกบ่กิ๋นยาแล้วไง แต่ก่อนแกบ่เป๋นจะอี้ไง 2-3 ปี๋แรกนะ เปิ้งแกบ่ได้หรอก จะบอกหื้อ ก็ถึงว่าบางคนบอกสามีสมศรีดี มันบ่ใจ้ดีมาตั้งแต่ต้น มันก่ำลังมาดีนี่แหละเจ้า แกก่ำลังมาเลิกกิ๋นยาซึมเศร้ามาได้ 4 ปี๋ 4 หรือ 5 ปี๋นี่แหละ 2 ปี๋แรกนี่ โอ้ สมศรีอดทนขนาดนะ จะบอกหื้อ บ่ใจ้ว่าอันนี้วันนั้นวันนี้ บ่ใจ้ว่าสมศรีบ่อดทน บ่ใจ้ว่าสมศรีบ่หื้อสามีสอน แต่แกบ่สอน เพราะแกเป๋นซึมเศร้า อย่างถึงบอกไง คนเป๋นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเอาใจ๋ยากนะ แต่ก่อนเนี่ย แล้วสมศรี เฮาก็เครียดตวยแล้วค่ะ มันมีหลายอย่าง ไปทำงานมาเหนื่อยๆ ไหนจะไปโรงเรียนแหม ไหนจะมาทำกับข้าวหื้อสามีแหม โอ้ บ่ได้อยู่ได้หยัง ขนาดตึงวันนี้บ่ได้ไปโรงเรียนก็ขนาดนี้ แล้วสมศรีตื่นตี 4 ทุกวันนะ พอเนี่ย แล้วโห แกบ่กิ๋นข้าวนอกบ้านเลย จะบอกหื้อ กับคงกับข้าวนี่บ่เกยกิ๋นนอกบ้านเลย เฮาต้องทำตลอด ถ้าบ่ทำเฮาก็เอ็นดูแก ใจ้ก่อ นั่งจ้อย่อเอี้ย เพราะบ่ได้กิ๋นข้าว เพราะเฮาเกยทำแล้วเฮาก็ต้องทำตลอด ใจ้ก่อ เหมือนห่อข้าวไปทำงานเหมือนกั๋น วันนี้สมศรีก็ต้องห่อ ห่อหยัง ห่อหยังก็ต้องห่อ วันนี้ก็มาม่ากับไข่ต้ม ถามว่าแกกิ๋น แกกิ๋นน่ะ บางครั้ง บางอาทิตย์เนี่ย สมศรีจะบ่ห่อข้าวสักวันนึ่ง อาทิตย์มี 5 วัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะทำงาน วันนึ่งจะบ่ห่อข้าวสักวันนี่มันเป๋นไปบ่ได้ เพราะอะหยัง ค่ำมาเนี่ย ถ้าบ่ห่อข้าวไว้นะ แกมาเถิงแกต้องหิวข้าวอะ ถามว่าเธอยังซื้อกับข้าวกิ๋นบ่ บ่ซื้อนะคะ แฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์ แกจะบ่ซื้อกิ๋นเลย แกจะมากิ๋นข้าวบ้านไป เฮาก็เอ็นดูแกน่ะ เพราะเฮาเกยห่อ เฮาเกยเยียะ เฮาเกยอันนี้กู้เตื้อแล้วเนาะ ทุกวันละ วันไหนแกก็ ถ้าบ่ได้ห่อข้าว แกกลับมาเถิงแกก็บอกหื้อหมานะ แกก็อู้กับหมา แม่เธอบ่ฮักฉันแล้ววันเนี้ย แม่เธอบ่ห่อข้าวหื้อฉัน ฉันเปิดกระเป๋าบ่มีหยังสักอย่าง อีสมศรีก็จะเป๋น <laughs> ว่าเฮาบ่ฮักแก นี่แหละคือเหตุผล บ่ใจ้ว่าสมศรีบ่พยายามนะ สมศรีก็พยายาม แต่สามีคนไทยกับสามีฝรั่งนี่จะต่างกั๋นเนาะ กู้ใผกู้มัน แต่ละกู้ก็บ่เหมือนกั๋นนะคะ อย่างคุณสามีสมศรีนะ กลับมาจากทำงานเปิ้นก็จะอยู่ส่วนตั๋วของเปิ้น เปิ้นก็จะรีแลกซ์ของเปิ้นละ เล่นเกมเลย เล่นอะหยังเลย ผ่อหนังเลย เออ เฮาจะไปกวนเปิ้นนี่ เพราะว่าเขาไปทำงานมาเหนื่อยแล้ว ฝรั่งบางคนเขาเป๋นจะอั้นนะ ถามว่าแกจ้วยอะ แกจ้วย แต่เฮาต้องรอเวลาไง แล้วเฮาจะรอบ่เอาเป๋นเมีย <laughs> อย่างตี้สมศรีบอก เอาถามเรื่อง อันนี้จะมาอู้เรื่องงาน เรื่องงาน แต่ว่าสมศรีไปอู้กับเปิ้น เปิ้นก็ถามสมศรีว่าเธอเยียะหยังอยู่ในนี่ คนอู้กับคนทำเนี่ยมันเหมือนกั๋นนะ บ่ใจ้เนาะ เขาก็อู้ภาษาอังกฤษนี่แหละกับสมศรี เพราะเขาบริษัทใหญ่ เขาอู้ภาษาอังกฤษเป๋นหมดแล้ว ตี้ทำงานน่ะ เขาก็อู้ภาษาอังกฤษแล้วก็เขาฮู้ เขาทำงานมาส่วนมาก คนต่างชาติตังนั้นน่ะ ตี้เป๋นกุ๊กไง ส่วนมากก็อู้ภาษาบ่ค่อยได้หรอก จะบอกหื้อ แต่เขาอ่านออกเขียนได้เป๋นบางคน แต่อู้นี่ส่วนน้อย เพราะภาษาเดนมาร์กมันบ่ใจ้อู้ได้ง่ายๆ นะ มันอู้ยาก เขาก็ถามสมศรีว่า ฉันจะอู้กับเธอสัก 10 นาทีเนาะ สมศรีก็อู้กับแก อู้ไปแล้วเขาก็ถามว่า เธอทำงานอะหยังอยู่ตี้นี่ <laughs> เธอทำอะหยังเป๋นพ่องอยู่ตี้นี่ อี้น่ะนะ สมศรีก็บอกฉันก็ทำทุกอย่าง บริษัทใหญ่อาจจะจ้างแบบว่าแผนกใผแผนกใผแผนกมันก็ได้ อันนี้สมศรีก็บ่ฮู้นะ คือล้างจานก็ล้างจาน เยียะแก๋งฮ้อนก็เยียะแก๋งฮ้อนนี่เนาะ ชงกาแฟก็ชงกาแฟ อันนี้สมศรีก็บ่ฮู้นะ สมศรีก็เล่าหื้อสามีฟังนี่แหละ แต่ส่วนมากเขาจะเยียะแผนกใผแผนกมันเนาะ คนทำสลัดก็คือทำสลัดแต่ก็ แต่อันนี้เฮาไปอยู่ ตี้สมศรีอยู่มาทุกวันเนี่ย อยู่เหมือนครอบครัว เหมือนหัวหน้าน่ะ หัวหน้าสองคนเนี่ย คือเฮามีหยังเฮาจ้วยกั๋นตลอดนี่นะ กิ๋นหยังก็กิ๋นตวยกั๋น ยามเจ๊ามาบางเตื้อแกซื้อขนมปงขนมปัง หันก่อ ครัวซงครัวซองแกหื้อลูกน้องกิ๋นหมด แต่ต่อไปถ้ามันเป๋นของบริษัทมันก็อาจจะยากหน้อยจะก่อ แกก็ถามสมศรีว่าสมศรีทำอะหยังเป๋น สมศรีก็บอกก็ทำเป๋นหมดทุกอย่างในครัวเนี่ย เอ้า เธอมีแผนกเหรอ แกก็ถามสมศรีนะ มี เพราะว่าอยู่นี่ก็คืออเมริกันแชร์ค่ะ ถ้าคนล้างจานไหม สมศรีก็ไปล้างจาน สมศรีก็บอกกับแกตรงๆ เลยเนาะ หัวหน้าก็ว่านั่นแหละว่า เออ เขาอยู่นี่เขาจ้วยกั๋น คือสมศรีอะทำทุกอย่างอย่างเงี้ยนะ แต่เขารับประกันแต่ว่าสมศรีจะได้ทำงานหรือเปล่า ถามว่าสมศรีเครียดไหม ไม่เครียด สมศรีเฉยๆ อย่างน้อยก็ได้อู้ไปแล้ว แกก็บอกว่าถ้าได้ทำงานตรงนี้ เธอไปทำตี้อื่นได้ก่อ ฉันมีตี้เยอะแยะ สมศรีก็บอกว่า เอาไว้คุยกั๋นแหมกำ แกก็บอกว่า แต่เธอต้องรอแหม 3 อาทิตย์ คือสมศรีรอแหม 3 อาทิตย์ ถามว่าถ้าสมศรีไม่ได้ทำงานตรงนี้ สมศรีจะไปทำงานไหน แต่สมศรีก็บอกมาเนาะ ถ้าสมศรีไม่ได้ทำงานตี้บริษัทนี่ หรือว่าถ้าไม่ได้ทำตี้เก่า จะหื้อสมศรีไปทำตี้ใหม่ สมศรีก็ต้องดูก่อนว่ารายจ่ายมัน ว่ารายได้มันเป๋นจาใดอี้เนาะ ว่าเขาจะหื้อรายได้เฮาจาใดอะหยังอี้นะ ถ้าบ่ได้ตี้นี่ ถามว่าสมศรีมีตี้ทำงานเหรอ มี ตี้ทำงานสมศรีน่ะมีเยอะ <laughs> เพียงแต่สมศรีจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองเจ้า สมศรีมีเปื้อนอยู่ร้านเทคเอาเวย์ เปิดร้านเทคเอาเวย์ ร้านไทยก็มี มันมีเยอะแยะ ถามว่าสมศรีจะตกงานน่ะ มันตกแน่ เรื่องตกงานน่ะ มันอยู่ตี้ว่าสมศรีจะทำหรือบ่ทำแค่นั้นเองเจ้า <laughs> สมศรีก็ขอบคุณทุกคนเจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรี อยากหื้อสมศรีทำงานตี้เก่าเนาะ แต่เปิ้นก็บอกสมศรีมา แต่ความฮู้สึกสมศรีนะ ว่าจะใดเขาต้องเอาสมศรีไว้แหละ ก็บ่ฮู้มันกำแน่ เฮาก็มั่นใจ๋ตั๋วเองได้จะก็ แต่เพราะว่าเขามีคนครบแล้ว อีกอย่างสมศรีก็บอกเขาจ้าไป แต่เขามีตี้ทำงานเยอะ เขาอาจจะเอาไปตี้ทำงานตี้อื่นก็ได้ เพราะมันเป๋นบริษัทใหญ่เนาะ สมศรีก็อยากจะลองผ่ออย่างนี้นะ เขาก็ถามสมศรีแล้ว เธออายุเต้าใด เธอทำงาน เขาบ่ซีเรียส เขาก็ถามภาษาอังกฤษนี่แหละ เขาถามสมศรี เธออายุเต้าใด เพราะว่าคนสัมภาษณ์กับคนทำงานนี่มันเหมือนกั๋นนะ คนสัมภาษณ์แกก็มายืนผ่อสมศรีจัดเมินน่ะ ว่าสมศรีอะหยังพ่องอะหยังนี้นะ มายืนอู้กับหัวหน้านั่นแหละ แล้วก็อู้กับสมศรีเนาะ ว่าสมศรีอะหยังพ่องอะหยังนี้น่ะ เพราะเขาบ่ฮู้ไงว่าเฮาอะหยังเป๋น เขาก็มาถามนี่น่ะ ว่าเธออะหยังเป๋น นี่หัวหน้าก็ว่า เขาก็เยียะอันนั้นเยียะอันนี้เยียะเป๋นหมดอะหยังนี้น่ะ แถมคนตี้มาสัมภาษณ์บ่ฮู้ซ้ำว่าคนกิ๋นข้าวมีกี่คน ยังถามสมศรีว่าคนกิ๋นข้าวตี้นี่มีกี่คน <laughs> ก็ถามมาหมด วันนึ่งเธอทำกับข้าวเต้าใด มีกี่คนตี้นี่ อะหยังเนี่ย ถามเฮาหมดทุกอย่างอะ เฮาก็ตอบไปว่า เออ มีวัน แต่ละวันก็เหมือนกั๋น สูงสุดก็คือ 300 ต่ำสุดก็คือ 150 ประมาณเนี้ย แล้วสมศรีก็บอกเขาอี้แหละเจ้า เขาก็บอกกับสมศรีว่า ถ้าฉันโทรหาเธอภายใน 3 อาทิตย์นี่ เธอก็โทรหาฉัน แกก็หื้อเบอร์โทรศัพท์สมศรีเนาะ ถามว่าสมศรีบ่เครียดเจ้า สมศรีเฉยๆ ได้ทำก็ทำ บ่ได้ทำก็บ่เป๋นหยัง สมศรีก็จะพักสัก 2-3 เดือนนี่เนาะ แล้วก็หางานทำใหม่ สมศรีก็บ่ได้เดือดร้อนอะหยังเนาะ แต่เพียงแต่ว่า อาจไปทำงานตี้ใหม่อาจจะได้เงินเดือนเยอะกว่านี้ก็ได้ เนาะ เฮาก็บ่แน่เสมอไป <laughs> คนเฮา หรือว่าอาจจะบ่ทำเลยก็ได้เจ้า เดี๋ยวผ่อต่อไปเนาะ เพราะว่าก็ลุ้นนำ 3 อาทิตย์ว่าสมศรีจะได้ทำหรือบ่ได้ทำอี้เนาะ แต่หัวหน้าเปิ้นว่า เธอจะได้ทำแน่นอน แต่สมศรีก็เฉยๆ เจ้า บ่ได้กึ๊ดอะหยัง แต่เปิ้นก็ยังฮับสมัครพนักงานอยู่นะ ตี้สมศรีลงไปตะวาเนาะ เข้าไปผ่อแล้วเจ้า ทำความสะอาด ทำความสะอาด ทำกับข้าว แกก็ถามสมศรี ทำความสะอาดเธอเอาอะ สมศรีก็ต้องกึ๊ดก่อน ทำความสะอาดก็ดีไปอย่าง แต่สมศรีอยากเป๋นคนล้างจานมากกว่า <laughs> คนล้างจานต้องมีใผมาจี้นิ้ว เฮาทำเองเลย อยากจะเปลี่ยนแผนกมาเป๋นคนล้างจาน <laughs> สมศรีก็บอกเขาอี้แหละ ทำกับข้าวไปเมินๆ น่ะ บางทีมันก็ก้ายเหมือนกั๋นนะ เนาะ ถ้าเปลี่ยนตี้ใหม่หรือว่าหยังใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้ อาจจะแบบ <laughs> อึดอัดขึ้นหน่อย ก็บ่แน่เสมอไปเนาะ อย่างตี้บอกนั่นแหละ เนาะ สรุปก็คือรอแหม 3 อาทิตย์เจ้า ถึงจะฮู้ว่าสมศรีได้ทำ ได้ทำ ทำได้ทำกะ อย่างตี้สมศรีก็จะไปจ้วยเปื้อนทำเทคเอาเวย์ หรือว่าตี้ทำงานคุณสามีก็มีเจ้า แต่ไปทำกับข้าวหื้อนักเรียนนะ หื้อนักเรียนสอนดนตรี มันเป๋นออฟฟิศสอนดนตรีเจ้า ตี้ทำงานสามีนี่แหละ ไปละ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตี้ติดต๋าม และก็ขอบคุณทุกก๋ำลังใจ๋เจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรีเนาะ แหม 3 อาทิตย์มาลุ้นกั๋นว่าจะได้ทำ ได้ทำ <laughs> ขอบคุณเจ้า กรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีจำเนิด ขอบคุณค่ะ